ปืนลับ CIA และหน่วยสืบราชการลับทั่วโลก บทนำ ในโลกของสายลับความเงียบความเร็วและความลับคือสิ่งสำคัญที่สุดไม่ใช่แค่เทคนิคการสืบข่าวเท่านั้น แต่ยังรวมถึงอาวุธที่ถูกออกแบบมาเพื่อการลอบเร้นโดยเฉพาะ ปืนลับที่ CIA และหน่วยสืบราชการลับทั่วโลกใช้นั้น มักไม่เหมือนกับปืนทั่วไปแต่มันเต็มไปด้วยกลไกแปลกใหม่ที่หลายคนแทบไม่เคยเห็น ปืนปากกา Pen Gun หนึ่งในอาวุธลับที่มีชื่อเสียงที่สุด คือปืนปากกาที่ดูภายนอกเหมือนปากกาธรรมดาแต่สามารถยิงกระสุนขนาดเล็กได้ เหมาะสำหรับพกพาโดยไม่ให้ใครสงสัย ใช้ในภารกิจที่ต้องการการพรางตัวสูงสุด ปืนลิปสติก Lipstick Gun เค จี บี ของโซเวียตเคยสร้างปืนลิปสติกที่ดูเหมือนเครื่องสำอางผู้หญิง แต่ภายในสามารถยิงกระสุนจริงได้ อาวุธชนิดนี้ถูกออกแบบมาเพื่อให้สายลับหญิงสามารถพกพาได้อย่างแนบเนียนโดยไม่มีใครระแคะระคาย ปืนร่ม Umbrella Gun อีกหนึ่งตำนานคือร่มสังหารที่ใช้ในการลอบสังหารจอร์จิมาคอฟในลอนดอนปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ตัวร่มถูกดัดแปลงให้ยิงเม็ดเล็กที่บรรจุพิษร้ายแรง อาวุธนี้กลายเป็นสัญลักษณ์ของสงครามสายลับยุคสงครามเย็น ปืนเก็บเสียงพิเศษ Silent Pistol CIA และ เอ็ม ไอ หก ใช้ปืนพกที่ติดตั้งเก็บเสียงพิเศษ เช่น Welrod Pistol ซึ่งถูกออกแบบให้ยิงได้เกือบไร้เสียง แม้จะมีรูปร่างประหลาดแต่ก็เป็นหนึ่งในอาวุธที่เงียบที่สุดในโลก และถูกใช้จริงในการปฏิบัติการลับ ปืนกล้องถ่ายรูป Camera Gun ในยุคหนึ่งกล้องถ่ายรูปไม่ได้มีไว้เพียงเก็บภาพ แต่บางรุ่นถูกดัดแปลงให้ซ่อนปืนพกขนาดเล็กภายในทำให้สายลับสามารถใช้กล้องเป็นทั้งเครื่องมือสอดแนมและอาวุธป้องกันตัวได้พร้อมกัน บทสรุป ปืนลับของ CIA และหน่วยสืบราชการลับทั่วโลกแสดงให้เห็นถึงความคิดสร้างสรรค์และความโหดเหี้ยมในเวลาเดียวกัน มันไม่ได้ถูกออกแบบเพื่อการรบในสนาม แต่เพื่อภารกิจที่ต้องการความลับและความเงียบสูงสุด ทุกกระบอกคือประวัติศาสตร์ที่สะท้อนถึงโลกสายลับที่ซ่อนเร้นอยู่เบื้องหลังฉากหน้า